สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เชือกทองคำพาพี่น้องมาอัปเดตควายงาม คอกของพ่อแหล่ครับอยู่ทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แหน่ลูกดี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 ลูกแบบ
หลังจากที่มีโอกาสได้ มาเป็น FC เพิ่นมาติดตามควายเพิ่น เป็นควาย งามควายใหญ่ ตอนนี้เพิ่นออกลูกแล้วครับ นะได้ลูกแล้วก็เลยอยากมา อัปเดตว่าตอนนี้ การเลี้ยงควายอยู่คอกพ่อแหล่เพิ่น มีจักโตแล้วความงามไปฮอดไสแหน่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพ่อแหล่พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
พ่อแหล่ แนะนำตัวเป็นทางการเนาะครับเนาะ
ครับผมพ่อแหล่ครับ อยู่บ้านโนนแก้วอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับตำบลสระนกแก้วครับ
อยู่ บ้านนี่บ้านหยังก็พ่อ
บ้านโนนแก้วครับผม
บ้านโนนแก้วเนาะ
ครับ
บ้านโนนแก้วตำบล
ตำบลสระนกแก้ว
สระนกแก้วอำเภอ
โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ไอ้065ครับ
065
304
304
ไอ้5365ครับ
5365เนาะ
ครับผม
อันนี้เบอร์โทรพ่อแล้ว มื้อนี้มากับลูกชายบ่พ่อ
ครับผม
สวัสดีครับลูกชายชื่อว่าไหนพ่อ
ชื่อน้องเอครับผม
น้องเอเนาะ
ครับผม
เรียนอยู่ พัดวิทย์นี่เนาะ
ครับผม
อยู่ชั้นไหนล่ะครับ
อยู่ม.6ครับม 6/1 ครับครับ
ม .6/1 เนาะ อ๋อเป็นครอบครัวที่เป็นฮักควายนำกันครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชาย ตอนนี้ควายอยู่คอกเฮามีจักตัวครับพ่อ
อยู่นี่มีอยู่3ตัวครับ
ตอนนี้
เพิ่นให้มาเลี้ยงอยู่2ตัวครับเลี้ยงให้เพิ่น
อ๋อแต่ว่าควายพ่อนี่คือมีอยู่3ตัวเนาะ
ทั้งหมดเป็น ครับผมครับ
แล้วก็มีที่เพิ่นเอามาฝากเลี้ยงบ่ครับ
ครับผม
เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
ครับแม่ลูก นะตอนนี้สำหรับควายเยอะ คอกของพ่อนี่มี3ตัว
ครับผม
เอาจากแม่นี่ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแม่เข้าแม่รักมันบ่
แม่นครับแม่เขาแม่หลัก
แม่แรกเลยเพิ่นชื่อว่าไหนครับ
ชื่อแม่พ้อยครับ
อันนี้แม่พ้อย
ครับผม
แม่พ้อยที่คุณพ่อได้มาจาก
อาจารย์สุรินทร์ครับ
อาจารย์สุรินทร์เนาะ
ครับผม
แม่พ้อยนี่เพิ่นได้จักปีแล้วพ่อ
ผมว่ามันสิ บ่8กับ9ปีประมาณนี้ครับ
มาอยู่นำพ่อได้ลูกจักตัวครับ
ที่ลูกที่2ตัวครับ
ได้ลูก2ตัว
แม่นครับ ก็บ่มีอีกเลยครับหลายปีแล้ว4
แม่
ปีแล้ว
แล้วตอนนี้บ่ได้ลูกมาจักปีครับ
4 ปีครับ
4 ปีแล้ว
แม่นครับ
ที่บ่ได้ลูกเนาะ
แม่นครับแม่น
แม่พ้อยเนี่ยเพิ่น สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง137ครับ
137
ครับผม
เป็นสายใดเนาะพ่อเนี่ยแม่พ้อยเฮาเนี่ย
ถามเพิ่นเพิ่นว่าเป็นพ่อบ่รู้จักเลยครับสายปลาเอาสายปลาเลยครับ
<laughs>
คือเพิ่นว่าครับ
อ๋อ เพิ่นก็คือบ่ฮู้จักว่าพ่อตัวใดเนาะ
แม่นครับแม่น
แต่ว่าเป็นควายตัวดีครับ
ดีลูกอยู่ดีลูก
นี่ครับ แม่พลอย สูง 137นี่นะครับพี่น้องเป็นควายที่แบบว่า
37ครับ
ความสูงก็อยู่เกรดแบบกลางๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเนื้อหนังนี่มาดีแฮงเนาะ
ครับผม
ได้กินหัวอาหารบ่พ่อ
บ่ได้กินเลยครับลดหุ่นจังไดก็บ่ลงครับเนี่ย
อันนี้คือลดหุ่นแล้วเนาะพ่อ
แม่นครับ
เบิ่งครับพี่น้องลดหุ่นแล้วนะครับนี่
หญ้าบ่พอมื้อละเข่งเลยครับ
กินนะ
แม่นครับเครื่องเข่งมื้อนึง
โอ้เบิ่งครับแต่ว่าเบิ่งครับเนื้อหนังอันนี้คือควายที่แบบว่า
อยู่บ่แม่นหมอหรือบ่แม่นหมอลูก
บ่ได้ บ่ทันได้มีลูกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าความอ้วนเพิ่นครับเนื้อหนังตนโต หัวอาหารบ่ได้กินนะครับนี่
บ่เอ้ยบ่ครับ
ได้กินจักโตบ่พออยู่นี่
บ่ครับบ่
บ่ได้กินจักโตเลย <laughs> ควายอยู่นี่คือนี่ครับเดี๋ยวจะเบิ่งแม่ทับทิมเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งแม่นี่แป๊บหนึ่งครับ
แม่นครับ ครับ ครับครับบ่เป็นลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายครับ นี่คือแม่พลอยเป็นแม่เขาแม่รัก
โอ้ลูกอยู่ดีลูก
ควายที่ส่งลูกครับ แล้วก็ บ่ได้แบบว่า บ่ได้หัวสายแม่นบ่พ่อ
บ่ครับเพิ่นบ่ได้อยู่ในฟาร์มเพิ่นนี่ครับเพิ่นเอาให้ไทบ้านไปเลี้ยงเอาไหมครับ
โอ้บ่ได้อยู่ในฟาร์มของอาจารย์สุรินทร์
ครับ บ่ครับเพิ่นให้คนไทบ้านเลี้ยงแล้วเพิ่นบ่เลี้ยงต่อไหมครับเพิ่นเอาคืนมาให้เพิ่น
อ๋อครับ
ได้ 4 มื้อผมไปพ้อพอดี
พ่อแหลกเลยขอเพิ่นมา
แม่นครับ
ได้มาหลายปานใดล่ะพ่อเนี่ย
66,000ครับ
66,000
ครับ
ตอนนั้นท้องมาบ่ครับ
ท้องทับทิมมาครับ
อ๋อทับทิมอยู่ในท้องตอนนั้น
แม่นครับ
ทับทิมท้องกับ พ่อใดครับ
ไป 1,500,000ครับ
กับ1,500,000เนาะ
ครับผม
นี่คือลักษณะของ ควายทรงลูกแม่หนึ่งนะครับ คือแม่พลอยนี่เพิ่นท้องแม่ทับทิมมา ตอนนี้แม่ทับทิมสูงแล้วปานใดพ่อ
ออกลูกแล้วนี่วัดเบิ่งประมาณ152 53นี่ครับประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ152 53เนาะ
ครับ
ป๊าดลูก คือทรงได้ กว่าแม่คักเนาะพ่อเนาะ
สามตัวนี่ทรงเบิดซุตัวเลยครับ
ทรงทุกโตเลยบ่ครับ
แม่นครับเพิ่นมีลูกสามตัวครับตัวแม่เบิดครับ
แต่ว่าพูดถึงควายแม่นี่ก็บ่ได้เฒ่าคักเด้เนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่
เบิ่งต้นโตนี่เบิ่งครับ นี่เป็นควาย อ่างครับควายหนาควายอ่างควาย เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
มันโอ้ฝรั่งหนังนุ่มดีครับดี
น้ำนมดีคักเนาะพ่อ
ดีครับครับ ส่วนมากสิดูดแต่ข้างหลังนะครับแต่ว่าเพิ่นย่านบ่ซ้ำกัน
โอ้เบิ่งครับเบิ่งหน้าเบิ่งตา
ดูดสองเต่าก็อิ่มแล้วไหม ข้างหน้าสองอันสิบ่ได้ดูดเลยลูกส่วนมาก
หูบ่พ่อเชื่องบ่
เชื่องครับหูอยู่ครับ
เล็บนี่ก็เป็นเล็บดั้งเดิมเลยบ่พ่อ
แม่นครับแม่น
เล็บหนาครับเล็บหนาเล็บกะลา โอ้งามแฮง
พี่ตะเพิ่นเตี้ยสิครับ
เตี้ย แต่ตอนนี้คือบ่มีลูก4 ปีแล้วเนาะพ่อ
บ่ แม่นครับเฮ็ดจังไดก็บ่มีครับ
ให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดหลายคักหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ย
ผมว่า
พี่น้องนะครับผู้ใดมีฝีมือดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เฮ็ดควายมีลูกได้
มีเงินจักหน่อยนะครับสิไปพุ่นละลงอุดรหมดแล้วครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็มีเด้เนาะพ่อเนาะมีหลายหม่องอยู่
คิดว่า มีหลายหม่องอยู่ครับ
ที่เพิ่นลงเฟซลงไลน์ ว่าเพิ่นรับ เฮ็ดควายให้มีลูก
ครับ
นี่ครับควายแม่นี่ส่งลูกแห้งอีหลีส่งลูกเก่งอีหลีครับเนี่ย เบิ่งครับเนี่ย
เราเพิ่น
บ่
สุดโตเด้ครับเราเพิ่นส่วนมากสิส่งลูกดีๆครับ
โอ
เราเพิ่น
้ ถ้าแม่นมีท้องได้นี่คือสิคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้คักครับคัก
พ่อบ่ปล่อยบ่แม่นี่
ว่าครับบ่ปล่อยแล้วครับเอาเพิ่น ฮักค่อยน้อยไหมครับเพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ดีครับ
โอ้เลี้ยงหลานดีบ่
แม่นแม่นครับ
<laughs>
นั่นก็ไปนอนกับยายเลยครับนั่นกินหญ้ากับยายแล้วบ่ไปหาแม่เลยครับ
โอ้ โอ้มาอยู่กับยาย
แม่นสุตุ
ยายเป็นผู้เลี้ยง
แม่นครับสุตุเลย
ไปหาแม่ตอนยามกินนมบ่
แม่นครับแม่นแม่น
เบิ่งครับพี่น้อง
ลงน้ำนี่แม่บ่สนใจลูกเลยครับเพิ่นนี่สิเตอะเตอะเตอะหลาน
โอ้นี่เป็นผู้เลี้ยงหลานเบิ่งหลาน
แม่นครับแม่น อยู่ลูกบ่ยังลูกบ่ยังลูกบ่ยังบ่ยัง
โอ้นี่มัน คือคนเนี่ยเนาะ
บ่หันก็บ่ตัว
คนก็ให้แต่ยายได้เลี้ยงซุมื้อนี้ เบิ่งครับบรรยากาศมาตอนแลงๆครับ
ครับ
โอ้งามงาม ต้นโตดีเอาพ่อบาดนี้เดี๋ยวเข้ามาชม
ลูก
แม่ทับทิมเนาะบาดเนาะ
ครับผม
พ่อช่วงนี้เดี๋ยวไปเข้าสนามไหนบ่
ตอนแรกงานไปอยู่หล่องค่ำอยู่ครับ
แปลงไหนพ่อ
ได้ที่สามคนครับ
โอ้ที่สาม
รุ่นใหญ่ครับ
ไปรุ่นใดครับ
รุ่นใหญ่ครับแม่พันธุ์รุ่นใหญ่ครับ
แม่พันธุ์รุ่นใหญ่เล่นบ่ครับ
ครับครับ
ได้ที่สาม
ครับผม
อยู่ วัดบ้านนาเลียงอะเนาะ
แม่นครับ
อำเภอหลองคำกาฬสินธุ์
ว่าได้เตรียมอิหยังเลยครับ ไปแบบ บ้านๆเลย
ว่าอาหารก็บ่ได้กินบ่ <laughs> โอ้นี่ของแท้ดีครับนี่นี่คืองามเลยพันธุกรรมอีหลีเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นได้เป็นสาวฟันน้ำนมนี่
ว่าครับว่า ครับ
พ่อได้รางวัลไหนนะครับช่วงนั้น
ก็ได้ รุ่นฟันน้ำนุ่มอยู่โพนทอง100 ปีครับครับ เขาไปแข่งแกนแชมป์ก็ได้แกนแชมป์ครับ
ได้แกรนด์แชมป์มันบ่ครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่น เป็นสาวเนาะ
ครับโอ้หลายงานอยู่เลยครับไปก็
ช่วงนั้นได้หลายงานบ่ครับ
แม่นครับ บุญโกกีโพชัยก็ได้ที่สามเพิ่นไปสู่กับค่ายใหญ่เพิ่น
ครับ อ๋อได้ที่สาม
ไป ครับได้ที่สามที่สามที่สี่
ครับ
ที่สี่อยู่ ร้อยเอ็ดครับปลายปีร้อยเอ็ดอยู่ ขอหอมมะลิโลกครับอาจารย์สุริพลจัด
อ๋อ เบิ่งครับ
ไปธรรมดาจังซี่ครับบ่ได้เตรียมอิหยังนะไป
โอ้ย เอาแบบธรรมดาเลยบ่
แม่นจังซี่เลยครับไปก็ได้
หาลัง ฟาร์มเพิ่นว่าโอ้ยเสียวควายเข้าประกวดต้องเตรียมบักอย่างคัก
โอ้เพิ่นเตรียมครับครับครับ
ต้องกอกต้องป้อน
แม่นครับแม่น
หญ้าป้อนกล้วย
อันนี้บ่ได้ป้อนแล้วครับ <laughs> จะสิแข่งกับช่วงบกเบิดแล้วครับแต่ละงานก็ได้
โอ้ เอาแบบว่าธรรมชาติเลยบ่โอ้ยแน่นอนเลยครับ
แม่นครับ อยู่
อัปเดตตอนนี้คือสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
153ครับเต็มที่เลยครับ
เอาแบบว่าตอนนี้เลยเนาะล่าสุดนี่คือ 153
แม่นแม่น ครับผม
ก็ว่าใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
นี่ก็ท้องติดแล้วครับท้องหมอ
โอ้ตอนนี้ท้อง
แม่นครับหมอ
กับไผพ่อบัด
พอท้องครับเบิ่มพระลานครับ
ป๊าดบาดนี่แฮงท้องกับเบิ่มพันล้านอีกบาด
จะเสริมท้ายเพิ่นอีกไหมครับ
โอ้ย แต่ขอเบิ่งหน้าได้พ่อ
ครับครับบ่แม่นรู้อย่าง
ขอชมความสวยนะครับ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง หน้าได้พอเลยเนาะ1,500,000เนาะ
แม่นครับ
หน้ายาวครับหน้างาม ใหญ่ครับใหญ่ เบิ่งครับความใหญ่
ยะขี้ดื้อนี่แล้วครับนี่สิใหญ่ครับ
เอาบานนี้ ลูกนี่ลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ป๊าดตันจือลือได้บัด
เจ้ายอดรักครับชื่อเพิ่น
ซื้อว่างไหนพ่อ
ยอดรักครับ
ซื้อยอดรัก เป็นลูกของ
ยอดเพชรครับ
พ่อคือยอดเพชรเนาะ
ครับผม
ยอดเพชรของเสี่ยเบิ่มเนาะ
แม่นครับ
อยู่ที่ละเอียดฟาร์มทางอำเภอเมื่อยวดี ตอนนี้ได้จักเดือนพอเนี่ย
3 เดือนกว่าครับ
ได้3 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งหน้า หน้าใหญ่
ขึ้นลูกกินนะขึ้นลูกขึ้นนะลูก
กะโหลกใหญ่ กินเก่งบ่พ่อ
กินเก่งครับโอ้หนังกันย่านๆอยู่พ่อ
โอ้ยเบิ่งครับ
ว่ามัน
ได้3 เดือนที่พ่อ
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
เบิ่งครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งเล็บ เชื่องดีบ่พ่อ
เชื่องครับเชื่องอย่าอยู่ขั้นๆนี่ครับแม่น่ะต่ำเพิ่นเหยียบถึกตาแม่มาใหม่ไหมครับ
อ๋อ
ตาทั้งนี้บาด
อันนี้คือควายบ่ได้กินหัวอาหารมาบ่
เยอะ บ่ครับ
แม่ก็บ่ได้กิน
บ่ครับจะเกิดเลยครับบ่ได้กินนี่ก็บ่ได้กิน
ลูกก็บ่ได้กิน
แม่น
โอ้ยนี่จะเป็นพันธุกรรมอีหลีได้ครับเนี่ย
ครับ
เบิ่งบาดไล่ขาง
ดูพันธุกรรมครับ
เบิ่งไล่ขางควายหน่อยตัวนี้ครับ ยอดรักบ่พ่อ
แม่นครับแม่วันจะตอมตาเพิ่นจะหน่อยไปเคลียร์ลูกอย่าไปเคลียร์ ตาบาดเทียบถึงด้วยตาครับเนี่ย คิดเท่านี้ครับสุยปิดเลย
อ๋อ
แมงวันตอมตาเพิ่น
ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อหน่อยๆเดี๋ยวก็เซา
ครับ
ค่อยหน่อยมันเซาไวอยู่ดอก
อันนี้ก็2 แผลครับนี่
โอ้เพิ่น
เพิ่นสิหวงลูกเพิ่นครับตัวนี้
แม่นั่น
แม่นครับ
แม่ที่เพิ่นมาฝากเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งครับ งามครับ หนังหนาซาใหญ่ครับ งามแฮงเลย เบิ่งหางครับ เบิ่งเงาหาง เบิ่งท้าย
สูงอยู่เลยนะครับ
สูงสูงครับ พ่อได้วัดบ่
บ่ทันละวัด วัดได้เท่าไหร่ก็ 117
หน้า 113 หลัง
113 หลัง
117
ครับ
วัดล่าสุดมา อ๋อ ประมาณได้ 20 มื้อที่เพิ่นวัดครับ ลูกชายพ่อแหล่เพิ่นวัด โอ้ พ่อบ่อันเปิดจองบ่พ่อนี่หรือจังไดพ่อ
บ่ครับบ่
<laughs>
กะสิ
มี
พุ่นละครับ มันใหญ่พุ่นละครับ มันจังมีราคาไหมครับอันน้อยมันก็บ่มีราคาปานใด
อ๋อ มีผู้มาจีบบ่พ่อ
มีอยู่ครับ มีอยู่
มีอยู่เนาะ
ครับ <laughs>
โอ้ยเบิ่งครับ ตันจือรือเบิ่งหนังครับ เบิ่งแล้วมันงามไปเลยเนาะ
แม่นครับมัน
ควายที่แบบว่า
สมส่วน
พันธุกรรมที่ พ่อมาดี พันธุกรรมดี แม่พันธุกรรมดีครับ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแม่นบ่พ่อ
บ่ครับจังซี่ล่ะครับ
ก็บ่ได้มีหัวอาหารกินพร้อม
บ่ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นสิเสริมหน่อยเดียวครับ หน้าตาแหน่ครับสามอ่องพอวันที่สองอ่องเนาะ เดี๋ยววันที่
พ่อจักอ่องพ่อ
สองอ่องครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเติมอ่องให้เป็นสาม
โอ้ ไอ้ พ่อนี่คือสองอ่องแม่นบ่
แม่นครับแม่น
ยอดเพชรนี่ แต่แม่นี่สามเนาะ
แม่นครับเติมแต่อ่องแล้วมันพอเบิด
เอาไอ้พ่อแหล่ว่าอั่น เพิ่นคือพ่อหรือคือแม่
ไอ้อ่องนี่คือแม่ครับ
อ่องคือแม่
ครับ หน้าตานี่สิคือแม่อยู่
หน้าตาคือแม่
แม่นครับแต่ว่าลำคิงนี่คือพ่อเบิดเลยครับ
ลำคิงลำโต
ครับ
โอ้ก็สิคือทั้งพ่อทั้งแม่เนาะมันใหญ่
แม่นครับผสมผสานกัน
<laughs> มันใหญ่
ผม ว่า
ใหญ่พ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่
สิไปก็พ่ออยู่ครับ
ครับ
เบิ่งเพิ่นแล้ว
โอ้ยเบิ่ง ยอดเพชรนี่ก็เป็นควาย
ส่งลูกครับ
ทรงลูกอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ยอดเพชรนี่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นสายทางเพชรอุดร
เพชรอุดร
พ่อไปทางเงินอุทัย
แม่นครับแม่น วันที่ถือกับเลือดพวกเงินอุทัยแน่
บาดนี้มาเข้ากันกับแม่นี่ครับแม่นี่ก็คือเป็นลูกสาวของล้าน500,000
ครับ
กับแม่พลอย
ครับ
เบิ่งครับ โอ้งามครับควาย แม่ทับทิม เป็นควายงามก็ออนซอนแล้วพอ
แต่ว่าเพิ่น
มีสามตัวนี่บ่แบ่งจักตัวเลยบ่พ่อ
ใหญ่ก็สิแบ่งอยู่ครับ
ตัวนี้คันใหญ่ยังสิแบ่ง
ครับ
ตอนนี้บ่ทันแบ่งบ่พ่อ
ว่าครับมันยังน้อยอยู่ครับ
<laughs>
ตอนแม่เพิ่นอยากหลังแอ่นจักหน่อย แต่ว่าเอาลูกมาจะหลังตุ่งหมดเลยครับ
โอ้
ส่งลูกให้หลังตุ่งคือพอ
นี่ครับพ่อแหล่เพิ่นว่าแม่หลังแอ่นจักหน่อย
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ
พอดีกินหลายครับ กินหลาย
โอ้บาดนี้คือเพิ่นก็สิแบบว่าท้องเพิ่นอ่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ท้องอ่างก็เลยเบิ่ง โอ้แต่ว่าผมบ่ตีแล้วนี่
<laughs>
ผมว่าซ้ำนี่ ก็ถือว่าธรรมดาใช่ไหม
ครับ
สำหรับหลังนะครับ
ครับ
ตาเป็นควายกระดูกใหญ่ครับ
หยุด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 
กระดูกใหญ่
กินง่ายครับกินบ่เรียกครับนี่
โอ้กินหญ้าเก่งบ่พ่อ
โอ้เก่งครับนิสัยเบิด
โอ้
งานยาก็ดีครับ
เบิ่งครับ
หู้ครับหู้
เกิดจากแม่สูง137
37ครับ
โอ้โห น้ำนมเป็นไงพ่อ
น้ำนมก็ คักอยู่ครับ
คักเงินบ่
แม่นครับ
ลูกโดนนี่ขาวยันพานเลยบ่
แม่นครับ
เหียปากพร้อมบ่
เฮียครับเฮีย
อืม
อันนี้เพิ่นสิดูดไปแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยแบบ อยู่ลูกอยู่อยู่
สิดูดไปแน่แล้วเนาะ
แม่นครับ ตื่นจากว่าเป็นหมอทำว่าเช้า
อ๋อ
เช้ามาเพิ่นเลย
เพิ่งให้หมอมาเศร้าไปแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เลี้ยงสามตัวเด็ดๆแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
บ่ได้เลี้ยงหลายตัวเนาะ
ครับผม
เอาสามตัวแต่ว่าแบบเด็ดๆเลย เบิ่งครับลูกนี่
กำลังกินหญ้าครับกินหญ้าดี
โอ้งามงาม ขาน้อยๆครับเบิ่งครับ กินหญ้าเก่ง กินแต่หญ้ากับนมแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ ได้มากับบ่ย่านครับเชื่อง โอ้
อืม หาพ่อตอนนี้ก็ตะเวนเหลื่อมค่ำเนี่ยแหล้ว
ครับผม
ก็
เริ่มก็คอกแล้ว
พ่อเลี้ยงควายอยู่สามตัว
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นควายที่พันธุกรรมดีทั้งนั้นเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ เป็นบุญวาสนาสิแล้วครับปัจจุบันสีปานนี้ครับ
แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ก็สำหรับ อันนี้คือยอดรักมาพ่อลูกเพิ่นนี่
แม่น แม่น
ชื่อว่ายอดรัก ยอดรักนี่ก็ ตอนนี้บ่ได้แบ่งเนาะ
ครับผม เดี๋ยวไปย่างสนามกันครับ
อ๋อหาเด็กเขาไปรุ่น
ครับผม
จูเนียร์นำเพิ่นมาพ่อ
ครับพาได้ถ้วยรางวัลคือใหญ่เพิ่น
โอ้ใหญ่เพิ่นได้รางวัลแม่นบ่พ่อ
แม่นครับสามถ้วยแล้วครับ
ได้สามถ้วยแล้ว
ครับ อยู่สุรินทร์ครับ อยู่ไทยธานีครับหนองบัวลำพูครับ
อ๋อสำหรับเอื้อยเพิ่น
แม่นครับ
เอื้อยเพิ่นตอนนี้อยู่ไสพ่อ
อยู่นางรองครับ อยู่กับเฮียวัดครับ
อ๋ออยู่อำเภอนางรอง
ครับผม
ทางบุรีรัมย์เนาะ
แม่นครับ คือจันฉายครับชื่อเพิ่น
ชื่อว่าจันฉาย
แม่นเพิ่นมาตั้งเอาเลยครับ จันฉาย
เป็นลูกของแม่ทับทิมนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ ควายงามกับมาหลีอยู่ทางผีเนาะ
คอกบ้านๆเฮา
เข้ากันบ้านแต่ว่าควายเด็ดอีหลีครับสามตัวแบบเด็ดๆเลยอยู่หมองนี้ นะพี่น้องผู้ อยากมาเล่นน้ำมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งควายงามน้ำกะ
ครับ
พ่อแหล่เนาะ
ครับผม
อยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านโนนแก้วครับ
บ้านโนนแก้ว
ตำบลสระนกแก้ว
ตำบลสระนกแก้ว
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม เบอร์โทรครับพ่อ
065
065
304
304
5365ครับ
5365
ครับว่าไกลจากโพนทองครับ ประมาณ2 โลครับ
ออกจากโพนทองมาสีมาทางเสเนาะ
แม่นครับ
ออกจากเส้นโพนทองสีมาเส2 กิโลมาพ่อ
ครับประมาณนี้แหละครับ
อืม ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณคือกันครับที่มาอัปเดตให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งครับ
ครับ
ขอบคุณบ้าน
ครับ ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ
ครับผม ครับ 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 ครับ
น้องสวัสดีครับ
ครับ